ทุกคนวันนี้ผมจะมาขายรถให้กับทุกคน ใครสนใจติดต่อมา แรงม้า สามร้อยแปดสิบแปด แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบ ใครสนใจติดต่อมาได้ ไม่ได้ขับเลย เพิ่งซื้อมาแต่งใหม่ อันนี้คือรีระบบให้แล้ว คือทำทำระบบแบบ setting แบบการแบบ เขาเรียกว่าแบบเร็วให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเซตให้เลย สนใจติดต่อมาที่ไทยแลนด์นะครับ ป้ายทะเบียนก็จะมีบอกว่าไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะขายให้ในราคา ห้าหมื่นละ ห้าหมื่นบาทนะครับ ถูกๆเลย เดี๋ยวผมจะขับ test drive ให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยว test drive ให้ดู ผมมีสนาม test drive อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูการขับนะ เสียงก็แบบ อันนี้ up up มาแบบสุดเลยนะ การขับดีด้วย มันมีทางลัดอยู่นะ โอเค ใครสนใจติดต่อมานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย